ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาความชัดเจน เกี่ยวกับความคืบหน้าในนโยบายต่างๆของรัฐบาลนะครับซึ่งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้ชี้แจงใน การประชุมสภาผู้แทนราษฎรในการแถลงนโยบายในการชี้แจงให้กับ ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ทราบถึงความชัดเจนในการดำเนินการเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลนะครับซึ่งมีหลายประเด็นด้วยกันนะครับเป็น ข้อมูลที่ท่านนายกได้ชี้แจงล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ที่ผ่านมานะครับมีประเด็นต่างๆหลายประเด็นนะครับคุณผู้ชม เช่นนโยบายเร่งด่วนนะครับว่า รัฐบาลชุดนี้เนี่ยเขามีนโยบายเร่งด่วนในเรื่องใดบ้างที่เดี๋ยวเราจะมาติดตามรายละเอียดกันนะครับ ในเรื่องของการพักหนี้เกษตรกร การเพิ่มรายได้ให้กับครู นะครับการ เพิ่มรายได้และก็ดูแลในเรื่องคุณภาพชีวิตของ พี่น้องที่มีอาชีพเป็นไรเดอร์ผู้ที่ขับ รถแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์ การแก้ไขปัญหายาเสพติด การแก้ไขปัญหาแรงงาน ข้ามชาตินะครับการยกระดับบัตรสามสิบบาทรักษาทุกโรคเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูในทีละประเด็นนะครับว่าท่านนายกได้ได้ชี้แจงในประเด็นต่างๆเหล่านี้อย่างไรนะครับมาเริ่มต้นที่นโยบายเร่งด่วน ห้า นโยบายด้วยกันที่ท่านนายกพูดถึงนะครับก็คือ หนึ่งเนี่ย เขาจะเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนี่เป็นนโยบายเร่งด่วนที่เขาจะทำนะครับสองการแก้ไขปัญหาหนี้สินการพักหนี้เกษตรกร รวมถึง ในกลุ่มอาชีพอื่นๆด้วย ตามเงื่อนไขและคุณสมบัติที่เหมาะสมนะครับ สาม การลดภาระค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงาน การจัดการราคาพลังงานเช่นไฟฟ้าก๊าซหุงต้มค่าน้ำมันเชื้อเพลิงให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม การเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับยกเว้นค่าธรรมเนียม วีซ่านักท่องเที่ยวกลุ่มประเทศเป้าหมายปรับปรุงสนามบินแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันการแก้ไขปัญหาความคิดเห็นที่เห็นต่างการแก้ไขปัญหาความเห็นต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตรงนี้เขาประกาศท่านนายกประกาศว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูใน รายละเอียด ใน คำชี้แจงในเรื่องอื่นๆนะครับในเรื่องของการพักหนี้เกษตรกร นะครับก็เป็น ที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรเนี่ย ท่านนายกได้ชี้แจงนะครับว่า เขายืนยันว่าเป็นนโยบายที่เขาจะผลักดันในการดำเนินการพักหนี้เกษตรกรโดยจะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกทันทีก็คือวันนี้นะครับวันนี้วันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยเขาจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกซึ่งท่านนายกบอกว่าจะนำนโยบายพักหนี้เกษตรกรเนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกทันทีก็คือวันนี้ที่ผมจะทำคลิปนี้นะครับ โดยเขาตั้งเป้าหมายจะพักต้นและดอกเบี้ยให้กับเกษตรกร พร้อมกับแผนการสร้างรายได้ ให้ได้ภายในไตรมาสที่สี่ของปีนี้ก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นปลายปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตาม ในรายละเอียดของการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับว่าเขามีรายละเอียดอย่างไรเกี่ยวกับนโยบายพักหนี้เกษตรกรซึ่งเดี๋ยว เขาประชุมแล้วมีรายละเอียดอย่างไรผมจะนำตรงนี้มาพูดคุยให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ในเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มรายได้ให้กับครูและข้าราชการเนี่ย ก็ชี้แจงว่าในด้านรายได้ของคุณครูนะครับและของข้าราชการเนี่ยก็จะรัฐบาลจะดูแลให้เหมาะสมกับงบประมาณที่มี โดยจะดูแลควบคู่กับการรักษาวินัยทางด้านการเงินและการคลังนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของรายได้ของคุณครูเนี่ย ก็ ยังไม่มีรายละเอียดอะไรนะครับเพียงแต่เป็นคำชี้แจงว่าจะดูแลในเรื่องของรายได้ ของครูและข้าราชการให้เหมาะสมกับงบประมาณแล้วก็ควบคู่กับการรักษาวินัยทางด้านการเงินการคลังตรงนี้คงจะต้องมาติดตามในรายละเอียดกันต่อไปนะครับ ในเรื่องต่อมานะครับก็เป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบอาชีพไรเดอร์ ผู้ขับแท็กซี่หรือวินมอเตอร์ไซค์ตรงนี้เขาชี้แจงนะครับว่าเขาจะ ยกระดับในเรื่องของสวัสดิการของไรเดอร์แท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์แล้วก็กำหนดอัตราค่าโดยสารที่ยุติธรรมและคำนึงถึงความปลอดภัยต่อผู้โดยสารและผู้ให้บริการนะครับซึ่งตรงนี้ในรายละเอียดเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่า เขาจะดูแล ยกระดับสวัสดิการไรเดอร์แท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์อย่างไร นะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของ ค่าแรงขั้นต่ำที่คุณผู้ชมหลายๆท่าน เป็นผู้ใช้แรงงานรวมถึงผู้ที่จบปริญญาตรีจบใหม่นะครับค่าแรง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเนี่ยก็มีความสนใจว่าจะมีการปรับอัตราค่าแรงกันอย่างไรนะครับตรงนี้เป็นก็เป็นคำชี้แจงว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเขาจะปรับโดยเร็วที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นท่านนายกใช้คำว่าเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ตั้งเป้าหมายเนี่ยจะดันเศรษฐกิจโตเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับตลอดสี่ปีและจะ หนุนค่าแรงอยู่ที่หกร้อยบาทต่อวัน ตรงนี้บอกว่าจะทำให้เร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นคงจะต้องมาติดตามในรายละเอียดที่เขาจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับทีนี้ต่อมาในนโยบายในเรื่องของปัญหายาเสพติด เขาก็ชี้แจงนะครับว่ายืนยันว่าปัญหายาเสพติดนั้นรัฐบาลถือเป็นเรื่องสำคัญไม่ด้อยไปกว่าเรื่องของเศรษฐกิจปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน และที่สำคัญกว่านั้นการรักษาผู้ติดยาเนี่ยให้กลับสู่อ้อมกอดของพ่อแม่อย่างมีศักดิ์ศรี การจัดการกับผู้กระทำความผิดพร้อมกับเร่งรัดในการทำแผนระยะสั้นเพื่อแก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุดเพื่อเพื่อที่จะให้สถาบันครอบครัวของประเทศกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งนะครับตรงนี้เป็นนโยบายในเรื่องของยาเสพติดนะครับต่อมาเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงซึ่งพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็ใช้สิทธิ์นี้กันนะครับก็คือสิทธิ์บัตรทองหรือที่เรา เรียกกันว่าบัตร รักษาบัตรสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยนะครับเขาจะยกระดับนโยบาย สามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมีความครอบคลุมและก็มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกและก็สามารถที่จะเข้ารับบริการได้ทั่วประเทศ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ คำชี้แจงที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงในที่ประชุมในการอภิปรายทั่วไปในการแถลงนโยบายและการอภิปรายทั่วไปในรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะค่อยๆมีความคืบหน้าตามมาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เนี่ย สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกนะครับในรายละเอียดการประชุม มีเรื่องสำคัญสำคัญ อย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปหน้านะครับผมจะนำเอารายละเอียดการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้เนี่ยมาพูดคุยกับคุณผู้ชมหลังจากที่เขามีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับว่ามีนโยบายอะไรเร่งด่วนที่คณะรัฐมนตรีให้ความสำคัญและก็เร่งดำเนินการในรายละเอียดที่ที่ลึกไปกว่านี้นะครับตรงนี้เป็นเป็นการชี้แจงแบบกว้างๆว่ามันมีนโยบายใดบ้างที่เป็นนโยบายเร่งด่วนนโยบายสำคัญที่รัฐบาลเขาจะดำเนินการนั่นเองนะครับ